สวัสดีค่ะ มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะนะคะ มากับเฮียนะคะเฮาสิมา อันคือเก่าล่ะ มาเลาะมาเลาะนะคะ นี่เลยเห็นนะ ตำนานโป่งนะคะ อาหารแกงใต้นะคะ พี่น้องขาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งความสวยสดงดงามของ อันนี้ได้เลยตากแดดได้นี่พี่น้องตากแดดเพื่อที่สิมาเลาะให้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะคะ นี่เลยนะคะกางห่มพร้อมผู้ละอันจ้าไปเบิ่งสวนกันเลยจ้ะ ทางเขาเด้อนี่นี่เด้อทางเขานี่นะคะ ทางเข้าเราไปกินข้าวอยู่ตรงนั้นนะคะบุฟเฟ่คนละ 98 บาท อันนี้เป็นทางเขาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เบิ่งข่อยเสียสละฝนกับตัวพ่อฝนพี่น้องคะเฮาขี่รถนี่ได้นะคะ แต่ว่าองค์อิงย่างเอานี่นะคะ อ่ะนี่ค่ะ นี่เด้อพี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค นี่นะคะ มาเที่ยวกันนะคะ มากินข้าวกันนะ นี่นะคะฝนตกแล้วไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ค่ะตำนานโป่งนะ ค่าบัตรเท่าไหร่นะหนู
โอเค
เด็ก 20ผู้ใหญ่40
ค่าบัต รเด็ก20ผู้ใหญ่ 40นะคะ
ลมเลยครับ
หยิบได้ค่ะ
หยิบได้เลยเนาะ
สามารถเอามาคืนตรงนี้ได้
อ๋อโอเค อันนี้นี่เราจะเข้าไปชมสวนกันนะคะ อันนี้ คนละ40 บาทนะคะ2อันเดี๋ยวเราเอาร่มไปด้วยนะคะ ที่นี่เลยตำนานโป่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสวนกันเลยนะคะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะ เป็นร้านอาหารเรา
ด้านในมีรถตุ๊กๆรถสามล้อบริการฟรีนะคะ
ค่ะ มีกินข้าวนะคะ แล้วก็กินกาแฟนะคะ บริเวณนี้นะ ตำนานโป่งนะคะ ตรงนี้นะ นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะทางเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะไปชมสวนกันเลยนะคะ นี่มีม้าด้วยสวยไหมเอ่ยนี่เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสวนกันค่ะ ไปพี่น้อง นี่ค่ะ ทางเข้าสวนนะคะ ไปเลยเฮีย อุ้ยมาเบิ่งหมากองุ่นก้อนนี่นะเบิ่งหมากองุ่นก้อนนี่นะอยากเห็นหมากองุ่น พี่น้องเบิ่งองุ่นองุ่นนะคะดื้อเบิ่งต้นองุ่นพี่น้องคะ นี่แม่นองุ่นแท้หรือองุ่นปลอมนี่โอ้
แย่เนาะ
แท้จังไดอิงว่ามันบ่แม่นแท้ดอกนี่น่ะ
เป็นเพียงนี่เลย
ฮะ
งดความ
องุ่นปลอม <laughs> อันนี้ซุ้มองุ่นนะคะ อันนี้เป็นหญ้า เออไปไปเดินต่อ คือบ่คือหมากองุ่นแท้บ่
จะแบบเครื่องมันดี
เครืออีหลีแม่นบ่ โอ้ฝนมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวอิงจะพายางยังไว้เลยเด้อดูดิ ต้นไม้สีสวยมากนี่พี่น้อง ตำนานโป่งนะคะ
ฝนตกดีดีพี่น้องอย่างนี้
<laughs> ฝนตกดีบ่เฮีย
อัศจรรย์
นี่ค่ะตำนานโป่งนะพี่น้องเด้ออ่ะ ไปเลย ฝนตกดีค่ะ เพิ่นว่า นี่ คักวะ เป็นยังไง ไปอันนี้หญ้าอีหยังนี่ฮึ อันนี้นะหญ้าอีหยังนี่
ยาน ยาดอกเลีย
เด้อ หญ้าดอกแหล่ โอ้มันก็เป็นต้นสีแหล่ โอ้ฝนมาแล้วพี่น้องอู้ดูดอกไม้อันนี้สวย คืออันนี้เฮายางเอาเด้อพี่น้องปกติอ่ะก็จะมีรถให้นั่งนะคะเราก็มีรถให้นั่งเราก็ สองคนนะคะซ้อนท้ายกันได้คนละ ค่าเขาคนละ40 บาทแต่ถ้าเกิดเฮานั่งมอไซค์น่ะ อันนี้นั่งช้างนะคะถ้าเกิดเฮานั่งมอไซค์น่ะ เขาจะให้เฮา แบบอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเขาจะให้เฮาแบบว่าเสีย200 บาทนะคะ200 บาทนี้รวมค่าเขาเลยนะคะ200 บาทค่าเข้านะคะนี่เดี๋ยวเขาจะขึ้นสะพานนี้เลยนะคะ สะพานตำนานโป่งมีพี่น้องมาหอนคักแท้ ไปเดี๋ยวเราไป กันเลยค่ะ เบิ่งสะพานด้วย สะพานสีรุ้ง <laughs> เบิ่งดอกไม้หลายๆพุ่นนะคือสะพานสีรุ้งนะคะ ถ้ากันย่างตากแดดพุ่นนะ ไปเบิ่งภูไปเบิ่งคิงคองไงพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งคิงคองไงให้อาหารช้างไซละสั่ง ตำนานโป่งนะคะตรงนี้นะ อาหารนะพี่น้องอาหารนะคะสำหรับอาหาร ตรงนี้จะเป็นอาหารแกงใต้นะคะเวลาเข้ามากินเนี่ย เขาจะคิดบุฟเฟ่คนละ98 บาทนะคะ98 บาทกินได้ทุกอย่างเลยพี่น้องคะ98 บาทกินได้ทุกอย่างเอาเขาห่มก่อนนี่ พี่น้อง อันนี้สิไปพี่เด้อบาทเนี่ย อันนี้เป็น หมากองุ่นแม่นปะ นี่นะคะแหมลอดมานี่เป็นหมากองุ่นนะคะ ไปเข้าสิยางหอดพุ่นอยู่บ่ ไปเลยค่ะ ติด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 โอ้ ห่อนได้ดีนะพี่น้องดูอันนี้ดอก ทองอุไรนะคะเบิ่งดอกทองอุไร เป็นทิวสวยงามมากๆนะคะดอกทองอุไร โอเคบ่ มายางได้เด้อพี่น้องออกกำลังกาย ถ้าสิมาช่วงแรกจะดีมากนะคะค่าอาหารบุฟเฟ่98 บาทนะคะกินได้ทุกอย่างนะคะกินได้ทุกอย่างแล้วก็ค่าเข้าชมสวนถ้าเดินเอานะคะเสียคนละ40 บาทเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าเราจะขี่รถนะคะมีรถให้ขี่ด้วยนะคะ200 บาทอันนี้รวมค่าชมสวนด้วยแล้วขี่ได้2 คนจ้า ไปพี่น้องคะนี่เด้อค่ะเรามาถึงป้ายตำนานโป่งกม9แล้วเด้อนี่นะคะกินกาแฟได้นะคะไปสิพาไปเบิ่งเฮียแล้วสิพาไปป้าดแก้วกาแฟอันนี้ขึ้นใหญ่เด้อ <laughs> พี่น้องแก้วกาแฟอันนี้ใหญ่ครับวันนี้ <laughs> นี่นะคะแก้วกาแฟใหญ่ไหมนี่ เฮ็ดดีคักบ่ไปเบิ่งคิงคอง คิงคองใหญ่ นี่ นี่จูดเลยบ่ <laughs> เฮียเราว่าเราสิจูดคิงคองมีเขาก็สิจับเฮาตัว นี่นะคะ นี่นะคะ จุดเช็คอินแล้วก็เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะคะอ่ะ สำหรับคนที่สิมาถ่ายรูปกับมาได้เด้อพี่น้องปาด โตคนสิใหญ่ทอคิงคองเหรอ <laughs> โตคนใหญ่ทอทิ้งคิงคองบ่ โตคนใหญ่ทอคิงคอง ไปเบิ่งพระเจ้าเฮ็ดจากหยังนี่ หญ้าอันนี้ไหมเฮียเราว่าแล้วเพิ่นว่าเสียวไฟจูดของเขา
ที่โง่ตัวนี้มันไม่เป็นสมัยดี
เป็นตะไมดีปะ เราว่าเป็นตะไม
ยิ้มไปแขก
อยู่ไป
นี่ท่านี่เป็น
สิย่างเจ้าของบ่ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งเพิ่นนะ ย่างเอาเด้อพี่น้องมัน อุ๋งอิ๋งบ่ได้ขี่รถสิพาพี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่ง นะคะตำนานโป่งตำนานโป่งเดี๋ยวเด้อ ไปนี่เลย สิพาไปทางพีบัดนี้นะคะนี่บริเวณจริงๆแล้วอ่ะเฮามาย่างช่วงบ่ายจะดีมากๆเลยอุ๋งอิ๋งว่านะคะ นี่ค่ะ มุมที่จะถ่ายรูปนะคะอันนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะตำนานโป่งนะคะสวยไหมนี่นะคะตำนานโป่งอีกหนึ่งที่นะคะอ่ะแล้วอีกตรงนึงนะคะอีกที่หนึ่งที่เราจะพาไปถ่ายรูปนะคะถ่ายได้แบบชัดเจนนะคะคือตัวนี้นะคะคือสวยมากๆนะคะอันนี้ก็เรามาถ่ายได้นะคะมานั่งกินกาแฟได้ด้วยนะคะอันนี้นะสวยไหมนี่ค่ะถ่ายรูปได้ด้วยพี่น้องจ๋า นี่เป็นหยังเนี่ย อันนี้อีหยังเนี่ย โอ้ไม่ เขาเฮ็ดจังใดเขาเอาหยังห้อยฮึ นี่นะดูไม้เศษไม้อะค่ะเขาก็เอามาทำเป็นโมบายเนาะอันนี้เป็นโมบายใหม่เนาะ โอ้โอเคเลยอะสวยนะทำได้ดีมากๆเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆนะคะเนี่ยเป็นไดงามบ่โมบายนะ นี่นะเป็นโมบายนะคะสวยมากๆนะว้าวไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะคะ พี่น้อง อันนี้จะพาไปเข้าสวนแล้วนะทางเข้าสวน อู้ดอกไม้เยอะมากเลยไปะเข้าไปดูปะ นี่โป่งดับตำนานโป่ง โอเคไหมอู้ดูดอกไม้ดีสวยมากชีพนี่นะคะ มาถ่ายรูปด้วยพี่น้องสวยมากๆเลยตำนานโป่งนะคะ ไปเลยเข้าไปเลย เพิ่งดอกไม้ ดูบริเวณ เข้ามาตรงนี้นะคะหลอดเข้ามา แต่นี่โอ้ดอกไม้อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนาะนี่นะ นี่ดอกไม้สวยมากนะคะใครอยากจะไปถ่ายรูปคุณมองถ่ายรูปหลายค่ะคุณพี่น้อง งามบ่คุณ โอ้นี่ดอกอะไรเนี่ยสวยจังเลยอ่ะ
งามเนาะ
นะคะงามงามงามไปถ่ายรูปบางหันบ่เฮาปึ๊บปึ๊บ
ยังใจให้ดูชอบ
ชีวิตที่ปล่อยวางคือชีวิตที่มีความสุข เราต้องเห็นโลกเยอะๆ และสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนในวิถีชีวิตของเราได้ เห็นอะไรมาก เห็นอะไรเยอะ เห็นอะไรกว้าง เราก็จะมองได้ไกลกว่าเดิม ชีวิตจะมีความสุขนะคะ เบิ่งกังหันลม กังหันลมมันทวนลม นี่มันหมุน บางครั้งมันก็หมุนทวนลม บางครั้งมันก็หมุนตามลม สวยไหมคะ นี่ ดอกไม้ก็ลู่ลมไปลู่ลมมาแบบนี้พี่น้องเอ้ย สวยค่ะ พี่น้องเบิ่งดอกไม้งามบ่ ป๊าด โอ้โห สวยงามมากๆนะคะ เบิ่งดอกไม้ เป็นคล้ายๆดอกเข็มพี่น้องคะ เป็นเหมือนดอกเข็มนะคะ เป็นเหมือนดอกเข็ม แต่ว่ามันเป็นดอกเล็กๆๆๆๆ บ่รู้ว่าดอกอีหยัง บ่ได้ถามเพิ่นเนาะว่าดอกอีหยัง อ่ะเฮีย เป็นไงมั่งดอกสวยไหม
ฝนตกเลยยังตอนเรา